สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการสร้าง Demo เอ็ม ที ไฟว์ ผ่านเว็บไซต์ set เอ็ม ที ไฟว์ ดอท คอม นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีบัญชี เอ็ม ที ไฟว์ บัญชีจริงนะครับ แนะนำให้เปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ชั้นนำก่อนได้เลยนะครับ ผมจะสมมุติว่าทุกคนมีบัญชีจริงแล้วนะครับผม ให้เรามาที่เว็บไซต์ เอ็ม ที ไฟว์ ดอท คอม นะครับ หรือจะพิมพ์ตาม ยู อาร์ แอล ตามนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็เลือกโบรกเกอร์ก่อนนะครับ แล้วเราก็กรอก Account Account ตรงนี้หมายถึงว่า เอ็ม ที ไฟว์ Account นะครับ แล้วตรงนี้ก็กรอก Password นะครับผม แล้วก็กด Login เมื่อเรา Login เข้ามาเสร็จนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้า Dashboard ตรงนี้นะครับ ให้เรามาที่ Demo Account ที่อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Create ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกรอกเงินได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการให้พอร์ตเนี้ยมีบัญชีเท่าไหร่เรากรอกได้เลย สมมุติว่าผมต้องการ สิบ ล้านนะครับ ก็กรอกไปนะครับ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน สิบ ล้านนะครับ ตรงนี้ก็กรอก password ได้เลยนะครับ โดย password นะครับ จะต้องประกอบไปด้วยนะครับ หก ตัวอักษรนะครับ แล้วก็มีตัวใหญ่ ตัวเล็ก แล้วก็ตัวเลขนะครับ แล้วเราก็กด password อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นกด create ตรงนี้นะครับ เมื่อกดสร้างเสร็จก็จะขึ้น success แบบเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียด balance รายละเอียด account ตรงนี้ได้นะครับ สมมติว่าเงินไม่พอเราอยากจะฝากเพิ่มนะครับ เราก็กดตรงนี้ได้เลย อันนี้ถ้าเราอยากจะฝากเพิ่ม เราก็กดกรอกจำนวนเงินนะครับ กดฝากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกด confirm นะครับ แล้วถ้าเราต้องการถอนนะครับ ก็กดที่ปุ่มนี้อีกเหมือนเดิมครับ deposit and withdraw นะครับ แล้วกรอกตัวเลขที่ต้องการที่จะถอนนะครับ แล้วกด withdraw ครับ จากนั้นก็กด confirm โอเค เมื่อทำอะไรตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด save ตรงนี้ได้เลย หรือว่าถ้าใครอยากจะเปลี่ยน password อะไรตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับผม เงื่อนไขก็เหมือนเดิม แต่ถ้าอยากจะลบ account ก็กด delete account นะครับ อันนี้ผมจะสมมติว่า ว่าเราต้องการ save เราก็กด save นะครับ ซึ่งหนึ่งบัญชีจริง เอ็ม ที ไฟว์ ณ ตอนนี้จะสร้างได้แค่หนึ่ง account นะครับผม โอเคครับผม ส่วนคลิปนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ